อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปลาโลมาโลมา
เฮ้ย
ว้ายเป็นแถวเลย
เอ้ยมึงอย่าสิ บ้าชิบหายเลย
โลมาโลมาโลมา เขาเห็นแล้วนะเขาเห็นแล้วนะ อ๋อ
อ้าวมันก็หนีสิมาอย่างนี้จะอยู่
โอ้ใช่เร็วอ่ะ เขามาเร็วกำลังสวยเลย
โถ่เอ้ยบินเอ้ย เออ
โดดให้ดูหน่อยลูก
เออเออ
หลายตัวเลยโอ้
เฮ้ย
ย
ขึ้นเลย
สุดยอดสุดยอดมาแล้วมาแล้วโอ้โห้
โอ
เป็นฝูงเลยโอ้โหสุดยอดเยี่ยมมากลูก ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าแล้วมึง
มาแล้วมาแล้วใกล้ๆเลยลูก โอ้
โอ้โหเป็นฝูงเลยน้องอ้วน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห้
โอ ยหลายตัวเลยนั่นน่ะเสา
โอ้หลายตัวหลายตัวค่ะ เขาไม่กระโดดสูงๆกว่านี้หน่อยเห็นหาง
ขึ้นมาอีกหน่อยลูกโอ้ยหลายตัวด้านไงด้านไง
โอ้
ดูเต็มเลย โอ้
โอ้
ย
โอ้โห
ว้าว
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ฝูงใหญ่โอ้โห
โอ้ยอีกสองตัวสามตัวโอ้โหเพียบเพียบเพียบ
โอ้โห ตายแล้ว โอ้
โอ้ยหลายตัวเลย
โอ้โหฝูงใหญ่มาก
โอ้ยโหเพียบเลยเพียบเลย เป็นฝูงจริงๆนู่นอยู่หน้าเรือหน้าเรือหัวเรือโอ้โหเพียบ เพียบเพียบเพียบ นั่นนั่นโอ้โหคนเล่นน้ำอย่างสบายเลยอย่างสนุกเลยเนี่ย นี่ดูโอ้โห โอ้ยโอ้ย โดดให้ดูโดดให้ดู ว้าว นั่นไงนั่นไงฝูงหนึ่งนู่นเลยคุณหมอข้างหน้านู่น ตอนนี้ คณะเรากำลังรอดูปลาโลมานะคะ เมื่อกี้โผล่มาแล้วไปไหนกันหมดแล้ว เดี๋ยวรอนิดนึง นู่นข้างหน้ายังมีอยู่ค่ะ อุ้ยโดนไงคะ หน้าเรือเลยค่ะหน้าเรือ คุณหมอเห็นไหมคุณหมอ
เห็นแวบเดียว
เชิญค่ะคุณหมอนี่นู่นนู่นนู่นขึ้นมาเต็มเลย กำลังอัดวิดีโออยู่ นี่ไงมาแล้วคุณหมอใกล้เราเลยนู่นนู่นนู่นซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยค่ะ เมื่อกี้
ที่เมื่อกี้คือตรงนี้ก็มี
อ๋อเหรอคะ โอ้โหสวยจริงๆเลย ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมา
เอาดำไปดูโลมาดีกว่า
ไปนู่นแล้ว นู่นยังโผล่มาอยู่เลยหัวเรืออยู่หน้าหัวเรือ
ไปเลย
โชคดี
ที่มาเห็นไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นว่าพี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มเห็น คือธรรมชาติมันกลับมาอู้สวยจัง
ไหนน้องอ้วน
เนี่ยพี่มาเร็ว พี่มาดูเร็ว
เข้าใจลูกไหนไหน
มาพี่มาใกล้ๆใกล้ๆใกล้
ไหนไหนไหนตรงไหน ระวังไหนไหนไหนตรงไหน
ๆระวังพี่ระวังระวัง นี่แหละค่ะข้างหน้าเนี่ยอะไรไงเห็นไหมเห็นยังโอ้ยหลายตัวหลายตัว
อ๋อเขาโผล่แค่นี้
ที่โลมาที่หน้าเกาะสิมิลันนะคะ
อ๋ออ๋อ
อยู่ยังอยู่ยังอยู่